สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจารุวรรณ หลักทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อไพลินนะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนคลองลานวิทยาค่ะ ทัศนคตินะคะที่มีต่อคุณค่าทางวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยนะคะ หนูคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติค่ะ ที่ได้รับการถ่ายทอดนะคะมาจากบรรพบุรุษจวบจนปัจจุบันค่ะ เราในฐานะที่เป็นเยาวชนไทยนะคะ ก็ควรที่จะช่วยกันรักษาสืบสานและก็ต่อยอดค่ะ ให้อยู่คู่กับประเทศไทยของเราสืบต่อไปค่ะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ จากการสมัครวัฒนธรรมวินิตในครั้งนี้ หนูมีความมุ่งมั่นค่ะ ให้ได้รับเลือกประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิตเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพราะหนูเชื่อมั่นว่าหนูมีศักยภาพและคุณสมบัติค่ะ ตรงตามหลักเกณฑ์ของโครงการ เพื่อพัฒนาเยาวชนนะคะ ให้เป็นคนเก่ง มีคุณธรรมศีลธรรมและที่สำคัญค่ะ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้หนูขออนุญาตนะคะนำเสนอผลงานและกิจกรรมค่ะ เพื่อเสนอชื่อขอรับประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิตเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ประวัติส่วนตัวของหนูนะคะ ปัจจุบันหนูมีผลการเรียนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ ในด้านกีฬาค่ะ คือกีฬาฟุตบอลและกีฬากีฬาค่ะ ด้านดนตรีนะคะ คือรำและเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ค่ะ ด้านวิชาการนะคะ หนูแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ และด้านสุดท้ายค่ะ คือด้านผู้นำค่ะ เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนของโรงเรียนคลองลานวิทยาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประวัติครอบครัวค่ะ คุณพ่อและคุณแม่นะคะ ท่านทำงานอาชีพรับจ้างทั้งคู่ค่ะ และหนูมีพี่สาวอยู่หนึ่งคนค่ะ ปัจจุบันนะคะ เป็นนักศึกษาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ คือคุณสมบัติพื้นฐานค่ะ และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ หนึ่งค่ะ หนูเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบสอง ค่ะ โดยรับทุนการศึกษาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ณ ศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตค่ะ สองนะคะ หนูได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ณ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สามนะคะ หนูเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ การเตรียมความพร้อมนะคะ ในการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์กรุงเทพมหานครค่ะ สี่ค่ะ หนูเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เดินขบวนค่ะ และต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ และท่านปลัดจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สักครั้งในชีวิตนะคะ ได้มีโอกาสค่ะ ไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีค่ะ เสด็จออกณสีหบัญชรค่ะ เป็นตัวแทนนักเรียนทุนพระราชทานนะคะ ต้อนรับองคมนตรีค่ะ พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์นะคะ ตรวจเยี่ยมโรงเรียนกองทุนค่ะ ได้มีโอกาสนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศค่ะ ณ สนามเทพหัสดินค่ะ ถัดมานะคะเป็นครูค่ะสอนนักเรียนนะคะในโครงการพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ณวัดไพศาลรัตนารามค่ะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆค่ะที่เกี่ยวกับสถาบันของพระมหากษัตริย์ค่ะ ได้รับเกียรติบัตรนะคะและทุนการศึกษาผู้มีผลการเรียนดีเด่นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามค่ะ ได้แข่งขันนะคะโครงงานวิทยาศาสตร์ต่างๆค่ะได้รับรางวัลนะคะทั้งระดับประเทศระดับภาคและระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ เป็นได้เป็นตัวแทนนะคะเข้าร่วมกิจกรรมค่ายต่างๆค่ะทั้งค่ายในโรงเรียนนะคะแล้วก็ค่ายนอกโรงเรียนค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมนะคะทางด้านศาสนาค่ะทั้งทำบุญตักบาตรนะคะถวายกระทงให้กับวัดใกล้โรงเรียนค่ะ เป็นคณะกรรมการนะคะมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนผู้ยากไร้ค่ะและก็มอบข้าวสารอาหารแห้งนะคะให้แก่ผู้ยากจนค่ะ ถัดไปค่ะเป็นคณะกรรมการนะคะจัดสถานที่ค่ะทั้งสวดมนต์ข้ามปีวัดไพศาลรัตนารามนะคะแล้วก็จัดกฐินค่ะของโรงเรียนคลองลานวิทยาค่ะ ถัดไปค่ะหนูเข้าร่วมกิจกรรมนะคะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ เป็นคณะกรรมการนะคะจัดสอบค่ะธรรมศึกษาแล้วก็เป็นคณะกรรมการนะคะในคาบคุณธรรมค่ะแล้วก็วันพระราชทานธงชาติไทยค่ะ ถัดไปนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมฝายชะลอน้ำค่ะณอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะคะแล้วก็ทำคุณประโยชน์ค่ะให้แก่วัดทุ่งยะคานะคะและเป็นพลเมืองที่ดีค่ะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานนักเรียนโรงเรียนคลองลานวิทยาค่ะ ถัดไปค่ะ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะทำการแสดงไทยทรงดำค่ะและก็ศิลปะนะคะจิตรกรรมค่ะมีการแต่งหน้าเป็นรูปสัตว์ค่ะ สุดท้ายค่ะหนูได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานะคะคลองลานวิทยาเกมค่ะเป็นนักกีฬาและก็นักฟุตบอลค่ะ สุดท้ายนี้นะคะหนูขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านคณะกรรมการทุกคนและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะที่เมตตานะคะให้โอกาสหนูได้เสนอชื่อขอรับประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิตเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ